꽃 피우고 또 지고 가슴에 풀 멍들어. You said you love me in your life, but you are so far away. 불고 또 불고 내 맘이 식은데요. 그대의 닿을 수만 있다면.
ไอ้เหี้ยมันดันออกนี่ว่ะ
นั่นไม่วาร์ปว่ะ
เหี้ยไม่มีกิจแล้วแหละประเด็นอะ ไอ้เหี้ยเสื้อแตก โอ้โห
วันนี้อ๋องเล่นตัวไหนนะอ๋อตัวนี่นี่ว่ะ
รอยัล
เตงเข้าเล่นมินเทลหน่อยดิ
เอ้ยอ๋อง งงว่ะ
ขอ
TVM แตก
ขอแลรถพายุหน่อยขอแลรถพายุหน่อย หลายแล้ว โอ้โหข้างในเยอะดึงเข้ามาไม่ไหวแล้ว เข้ามาเข้ามา
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันรู้สึกมันจะเดินออกมาจะหมดนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยติดเดมันดัดเยอะไม่มีเกียร์
อย่ารีบ
แม่เย็ด
หินแตกฮะนี่
ใบโดมันใบโดมันนี่ใบโดมันนี่
เดี๋ยวตั้งโซนนี้ก่อนหน้าทางเข้าเนี่ยตั้งโซนเอาให้พร้อมก่อนเอาให้พร้อมก่อนตรงนี้ก่อน เดี๋ยวกูป่วนหุ่นให้เองหุ่นแม่งไม่ได้ระเบิดแน่
กี่
ถ้าได้ระเบิดอย่าโทษกูนะ
เหรอคะ
กี่เตงกี่เตงกี่เออนี่ โอเคพร้อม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  เดี๋ยวแป๊บนึงรอนี่กูเข้าไปสัมกี่เตงกี่ กี่ไม่กี่ไม่กี่หาย
เรียบร้อยกี่ตาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยพายุอย่าลืมพายุพายุตรงนั้นหมดแล้วนั่นน่ะ
วาร์ปหน่อยครับ
พิมพ์ดิเชลหนึ่ง
เอลหนึ่งเหรอ
เออ
ไม่วาร์ปเอาวาร์ปแล้ว
โอเคออกซ้ายเลยครับออกซ้ายออกซ้ายพายุตลอดทางพายุตลอดทาง
โอ้โหแล้วใคร
เก็บดูพีทีนะ
วางแลนด์ไมล์อะไรตรงนี้
ไปเกิดละ เอาเฮียใครวางหลอนเนี่ย
ไม่โดนจับดำอ่ะ
อย่าเล่นเกินไปนะอย่าเล่นเกินไปนะ มินดูพวกรอยัลไว้
ไอ้เหี้ยค้างว่ะ เข้ามานี่ข้างในข้างนอกเราแหละ
มึงจะหลุมทำเหี้ยอะไรโดอินโนโดอินโนครับโดอินโนครับ มึงหลุมในกิววอเนี่ยนะเอ้ยมึงจะโยงแถบในกิววอเนี่ยนะ โอ้
แยกไม่ออกนะอะไรกิววออะไรพีพี
เขาใช้สเต็ปพีพีไง
โอเคโอเคลมหัวลมตรงทางขึ้นบันไดไว้ โอเคยึดทางขึ้นบันไดได้ละเร็วเร็วเร็วเดินขึ้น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 แลนทับไปเรื่อยแลนทับไปเรื่อย
แบงค์ดูแผนที่ดูแผนที่
แลนทับไปเรื่อยครับแลนทับไปเรื่อยเลยดีดีตามเลนตามเลนตามเลน
ไอ้เหี้ยบาเลียกันพอดีเลย
โอเคบีแก้ฟอสบีแก้ฟอสรอทีมก่อนรอทีมก่อนรอทีมก่อนแก้ฟอสแก้ฟอสได้หมดรีบเดินรีบเดินเดินตามซอไป เดินตามซอมาเดินตามซอมากี่อย่ามัวดูทีวี
<laughs>
ไอ้นี่เขาพูดถึงใครเนี่ย
แฟน
โอ้โห
เอายังจะเข้ายัง
รีบเดินเข้าไปสิครับอย่ามัวค่าอยู่ตรงนี้เข้าตามทีมไปตามทีมไป
รอนานแล้ว
ไม่ต้องตามไม่ต้องตามเข้าใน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 กี่มากี่มากี่มา ไปให้ถึงคุ้งน้ำไปถึงคุ้งน้ำตอนนี้คนส่วนมากอยู่คุ้งน้ำนะ
โอ้ยเฮียไม่มี ขอกินหน่อยกินหน่อย
โอเคโอเคแลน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 ส่งแลนส่งแลนส่ง
ชีวัต
แลนแลนส่งเข้าไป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 
ขอก่อนแลนส่งเอากีมาก่อนขอกีดอกนึง ขอเย็บกีหน่อย
เฮ้ยมันลบแลนดูด้วยมันลบแลนดูด้วยแลนแลนซ้ำแลนซ้ำแลนซ้ำครับแลนซ้ำ แลนซ้ำดีแลนอีกทีแลนอีกทีแลนอีกทีแลนแลน โอเค
ถอยถอย
โอเคแลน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 เข้าไปเรื่อยๆดันส่งส่งส่ง เก็บไปตัวจับดีดิ
ไม้สัตว์อยู่กลางโต๊ะเอ้ยยังไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมันเข้าแล้วมันเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว โอ้ยเฮียขนาดหน้าบ้านกูยังไม่ได้ปั๊มเลย
โอ้โหตายห่าหมดแล้วอะคิดดู
แวบเดียวอ่ะเฮีย
ไอ้เหี้ยเสื้อไฟแตก
ตัวนี้แม่งเหนือชั้นจริง
ต่อยมันนั่นไงสะท้อน
ไอ้เหี้ย
ไปหา
หลอดดำเลย
<laughs> แม่ต่อยทีโอ้อ่องเลือดดำเลย
เฮ้ยอีสเต็ปจะดันเข้ามาซ้ายแล้วนะมาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เซ็งว่ะใบแม่ง 14 15 วิ
ซ้ายซ้าย
กูตายแล้วซ้ายช่วยซ้ายหน่อยซ้ายแย่แล้ว
แลนครับแลนด้วยครับแลนครับซอครับแลนจุดเดิมเลยด้านซ้ายโซนซ้าย โอเคขอบคุณมากครับ ยืนในแลนนะ ยืนในแลนนะครับยืนในแลนยืนในแลนดูในแลนไว้ ยืนให้ห่างที่สุดแต่เวทได้ถึงที่สุดนะครับ ไม่งั้นให้ สุดช่องของเวทที่เราจะเวทให้ไกลที่สุดได้อะ
เฮ้ยยืนอย่างนี้โดนตาติด